หลักการปกครองที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าไปต้องไปเหมือนฝรั่งเศสไปเหมือนอังกฤษจะต้องเป็นปี สี่สิบ หลักการปกครองที่ดีที่สุดรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ต้องเหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะไม่ได้ดำรงตำแหน่ง นะก็เรียกว่าไม่ได้ดำรงตำแหน่ง ปาร์ตี้ลิสต์ถูกเสนอชื่อเป็นปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์นะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐาทวีสินนะไม่ว่าจะเป็น พลเอกประยุทธ์มันเกิดอะไรขึ้นไปดูในเชิงปรากฏการณ์การเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กับกองทุกข์นี้ต่อไปอีกไหมครับ พี่น้องครับ กองทุกข์ที่พวกเราเจออยู่ในวันนี้ ไม่ต้องไปไล่เรียงไม่ต้องไปสอบถามใครพวกเรารู้
ซึ่ง กิจกรรมวันนี้ ประกอบด้วย การ สัมมนาผู้สมัครเพื่อ ให้ความรู้ความเข้าใจโดยเชิญกกต.มาร่วมด้วยในเรื่องของกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายเลือกตั้งและกฎระเบียบต่างๆของกกต.ซึ่งเป็นเจตจำนงสำคัญของพรรคที่ต้องการให้ผู้สมัครทุกคน ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎระเบียบของ
ดร.ณัฐวุฒิ วงเนียมนะหรือดร.ณัฐนักกฎหมายมหาชนได้กล่าวถึงปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้า นะบอกว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสว่าเพิ่งเข้าไปอ่านข่าวคุณปิยบุตรไล่เลียงข้อเท็จจริงเหตุการณ์ทางการเมืองละเอียดยิบ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่สะดุดประเด็น ข้อเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญในประเด็นนายกต้องมาจากสสนั้นปิยบุตรนะฮะเคยเป็นอาจารย์สอนคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตนเรียนจบปริญญาเอกทางกฎหมายด็อกเตอร์ด้านกฎหมายมหาชนเขียนดุษฎีนิพนธ์เกี่ยวกับการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รั้วแม่โดมเช่นเดียวกันย่อมรู้ทางปิยบุตร นะครับณัฐวุฒินะก็บอกว่าการที่พูดถึงกฎหมายในอดีตว่านายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามมาตรา สอ ศูนย์หนึ่ง วรรคสองแห่งรัฐธรรมนูญมาตรา สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมาตรา หนึ่งหนึ่งแปด อนุ เจ็ด นะครับที่ว่าเมื่อสสเป็นนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งสสจากรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน โดยนำหลักผสมผสานระหว่างระบบการปกครองของอังกฤษและการปกครองของฝรั่งเศสเข้าไว้ด้วยกันคือ ในระบบรัฐสภาของอังกฤษนายกรัฐมนตรีต้องมาจากสส และในระบบกึ่งรัฐสภากึ่งประธานาธิบดี เมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องพ้นจากสสนะครับ แยกประเด็นขาดกันระหว่างอำนาจการบริหารฝ่ายนิติบัญญัติโดยนำเขียนประยุกต์ไว้ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ของประเทศไทย ผลออกมาแบบรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปิยบุตรร่ายรัฐธรรมนูญ นะครับกลับไม่ครบทุกมิติ ทำให้ข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ผลผลิตรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่เรียกว่าฉบับประชาชนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พรรคไทยรักไทยชนะเสียงข้างมาก เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทักษิณชินวัตรเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศอ้างสิทธิ์อันชอบธรรมว่ามาจากการเลือกตั้งของประชาชน เมื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเข้มแข็งระบบการตรวจสอบถ่วงดุล ย่อมอ่อนแอ ทำให้ฝ่ายบริหารแทรกแซงฝ่ายนิติบัญญัติทำให้ระบบการปกครองตรวจสอบกลไกรัฐสภาล้มเหลว แม้รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จะเกิดองค์กรอิสระอาทิเช่น ปปช กกต เป็นต้น ที่มาของนายกรัฐมนตรีที่มาจากสสแม้จะโยงจากประชาชน หากดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพ้นจากความเป็นสสโดยปริยาย ผลพวงจากรัฐธรรมนูญฝ่ายบริหาร มีการใช้อำนาจตามอำเภอใจ จนนำไปสู่การรัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยพลเอกสนธิบุญยรัตน์กดินนะครับ ประธานคมช.สมัยนั้น หากนายกรัฐมนตรีมาจากสสความขัดแย้งทางการเมืองแบ่งสีแบ่งฝ่ายต่างๆสืบเนื่องมาจาก เนื่องจากปัจจุบันแล้วนายปิยบุตรมีแนวคิดแก้ไขรัฐธรรมนูญ ด้วยการ รื้อฟื้นเจตนารมณ์พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ป้องกันมิให้นายกรัฐมนตรีคนนอก ฟื้นคืนชีพเพื่ออะไร เขาบอกว่าการออกแบบรัฐธรรมนูญต้องดูบริบททางการเมืองในนั้น และนำไปต่างประเทศมาทำการประยุกต์นะครับ ในบ้านเมือง ยังไม่พร้อมกลไกตรวจสอบไม่เข้มแข็งย่อมมีปัญหาในการปฏิบัติ ตั้งข้อสังเกตว่ารัฐธรรมนูญปัจจุบันได้นำข้อเท็จจริง ที่เกิดขึ้นปัญหา ในอดีต มาอุดรอยว่างนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าดังนั้นแนวคิด เหตุผลการแก้รัฐธรรมนูญ ข้อที่สามของปิยบุตรเป็นการ คาดคะเนว่าสมาชิกวุฒิสภาเพราะสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคน ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสอง ห้าปีแรกที่มีอำนาจ ในความเห็นโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่มีเหตุผลอะไร แก้ที่มาของนายกรัฐมนตรี เพราะสมาชิกสภาชุดใหม่ ลดลงเหลือสองร้อยคนไม่มีอำนาจโหวต นายกรัฐมนตรีนะก็มีการระบุแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะผมก็ขออธิบายให้กับหุ้นส่วน ทุกท่านได้รับทราบก็เป็นการที่เขาว่ากันล่ายาวปิยบุตรก็อยากจะให้ นายก ต้องมาเป็นมาเป็นสส นะอ้างยึดโยงจากประชาชน ยาวไปพูดถึงปีรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยยึดโยงกับประชาชน ในขณะที่ดร ณัฐวุฒินะก็บอกว่า ก็ปีสี่สิบนั่นแหละมันส่งผลทำให้ จากหลักที่ปิยบุตรต้องการเนี่ยก็คือว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นสสเนี่ย สุดท้ายก็เกิดการทุจริตแบ่งฝ่ายและเข้าสู่การยึดอำนาจของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน นะครับเอาละ นั่นคือข้อโต้แย้งของทั้งสองฝ่าย ส่วนเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนี่สนใจ อันนี้น่าสนใจ เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญทำไม คราวนี้ นะครับไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา รัฐธรรมนูญเขียนไว้ ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะไม่มีความจำเป็นนะว่าง่ายในเชิงนัยยะ ไม่มีความจำเป็นจะต้องเป็นสสว่าง่ายเลย จึงส่งผลทำให้พลเอกประยุทธ์ จึงส่งผลทำให้เศรษฐาทวีสิน นะ ก็ไม่ได้ เป็น primary vote หมายเลขหนึ่งดังที่หลายคนคาดเอาไว้ นะครับทำไมผู้ร่างรัฐธรรมนูญเขียนแบบนั้น หลักในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเรามีปัญหามาหลายต่อหลายครั้ง หลังจากที่นายกรัฐมนตรีไปสังกัดพรรคการเมือง เพราะผู้ร่างรัฐธรรมนูญต้องการแยก ตุลาการ บริหาร นิติบัญญัติและเพิ่มเติมองค์กรอิสระเข้าไปให้ชัดเจน นะครับนั่นหมายความว่าต้องการให้ฝ่ายบริหาร เป็นฝ่ายบริหารอย่างเต็มรูปแบบและเกิดคานการคานอำนาจ อย่างเต็มที่ จึงไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีหรือบังคับให้นายกรัฐมนตรี ต้องเป็นสสนี่คือเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีการแก้ไข หลังจากที่มีการลงมติ ลงประชามติมาแล้ว แก้ไขไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดมาตรา นะนั่นหมายความว่าปิยบุตรบอกว่าต้องไปใช้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบ ทำไมไม่ไปบอกว่าใช้รัฐธรรมนูญสองสี่เจ็ดห้าไปเลยหมดเรื่องหมดราว <laughs> นะฮะ สะท้อนให้เห็นว่า ปิยบุตรที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่ ต้องการหัวใหม่ต้องการสิ่งใหม่สุดท้าย จะให้ไปย้อนใช้กฎหมายกล้ำกรึ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันเลยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยี่สิบหก ปีจะให้ย้อนไปยี่สิบหกปีหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะ ยี่สิบหก ปีที่แล้วเนี่ยท่านฟังเพลงอะไร หุ้นส่วนจำได้ไหมยี่สิบหก ปีที่แล้วแฟชั่นสมัยก่อนมันแฟชั่นอะไร หนีไม่พ้นกางเกงขาบานอ๋อจะให้ทุกคนไปใช้หลักคิดกางเกงขาบานฟังเพลงโบราณนะใช้รถเก่าๆในยุคสมัยนั้น กับยุคสมัยนี้ ผมเปรียบเทียบเชิงบริบทเชิงภาคปฏิบัติการให้เห็นว่ามันคนละเรื่องกัน มันคนละส่วนกัน แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่เข้าใจ หลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ใช้หลัก เพียงการเปรียบเทียบ นะรัฐธรรมนูญปี หกสิบ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ โดยไม่ทราบเจตนารมณ์ว่าทำไมคนเขียนเขามีเจตนาเขาเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาโดยเขาดูรัฐธรรมนูญย้อนหลัง ตั้งแต่ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเลยฮะ แล้วเขาถึงเขียนรัฐธรรมนูญแบบใหม่ บางคนเข้าใจเอ้ยเหมือนอังกฤษหรือเปล่า เหมือนฝรั่งเศสหรือเปล่าเหมือนสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า ตรงใหม่นะ หลักการปกครองประเทศใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจะเป็นราชาหรือราชาธิปไตย ทุกระบอบการปกครอง ไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันรัสเซียสหรัฐอเมริกาถึงแม้ระบอบการปกครองเดียวกันแต่มีบทบัญญัติและข้อกฎหมายที่แตกต่างกัน ไทย เป็นการปกครองเดียวกับอังกฤษแต่มีหลักการปกครองหรือกระบวนการการปกครองที่แตกต่างกัน ต้องเข้าใจก่อนนะ แตกต่างกันตรงไหนพฤติกรรม ประเพณี สีผิว ชาติพันธุ์และศาสนาห้าประการเนี่ยสำคัญที่แตกต่างกันพอแตกต่างกันปุ๊บบทบัญญัติทางข้อกฎหมายจึงแตกต่างกัน พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านสันดานของแต่ละคนแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน ไอ้บทบัญญัติข้อกฎหมายข้อกฎหมายเอาไว้บังคับให้คนอยู่ในกรอบ พฤติกรรมของฝรั่งกับพฤติกรรมของคนไทยพฤติกรรมของอังกฤษและพฤติกรรมของคนไทยหุ้นส่วนนั้นเหมือนกันไหมล่ะ นะฮะมันคนละบริบท หุ้นส่วนของรัสเซียพฤติกรรมของรัสเซียพฤติกรรมของ สหรัฐอเมริกาเหมือนกันไหมมันคนละบริบทจึงเกิดความขัดแย้งณปัจจุบันไง นะครับนั่นหมายความว่าหลักการปกครองที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าไปต้องไปเหมือนฝรั่งเศสไปเหมือนอังกฤษจะต้องเป็นปี สี่สิบ หลักการปกครองที่ดีที่สุดรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ต้องเหมาะกับพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนา นั่นเอง เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญจึงเขียนรัฐธรรมนูญไม่กำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องสังกัดสสหรือสังกัดพรรคการเมืองแต่อย่างใดเพื่อแยกตุลาการบริหารนิติบัญญัติและองค์กรอิสระให้ขาดออกจากกันให้ได้มากที่สุดเพื่อคานอำนาจในการบริหารเพื่อประโยชน์ของประชาชนนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น